วัดเจริญสุขารามวรวิหาร ตั้งอยู่ที่บ้านบางนกแขวก หมู่ที่ 5 ตำบลบางนกแขวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร หน้าวัดติดกับคลองดำเนินสะดวก สร้างก่อนปีพุทธศักราช 2416 และได้รับวิสุงคสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2471 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2499 พระเมธีสมุทเขต เจ้าอาวาสได้ทำรายงานขอพระราชทานยกฐานะ วัดลาดเป็นพระอารามหลวง และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ยกฐานะวัดเจริญสุขารามขึ้นเป็นพระอารามหลวง ชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 เมื่อญาติโยมเดินทางมาถึงวัดแล้วจะได้พบสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นถาวรวัตถุที่มีการก่อสร้างอย่างสวยงามและเป็นระเบียบ มีความสะอาดร่มเย็น โดยมีรางวัลวัดพัฒนาตัวอย่าง ปีพุทธศักราช 2514 เป็นเครื่องหมายยืนยันความสำเร็จของวัดเจริญสุขารามวรวิหาร นักท่องเที่ยวสามารถชมพระอุโบสถตระกูลช่างประจำท้องถิ่นมี 3 ประตู ฝีมือปาณีตน่าชม หน้าบันลวดลายสลักเป็นรูปพระนารายณ์สี่กรทรงสุบรรณ พระอุโบสถมีศิลปะการก่อสร้างเฉพาะตัว เพดานโบสถ์เป็นรูปโค้งคล้ายประทุนเรือ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อโตมีพุทธลักษณะปางมารวิชัย หน้า ตักกว้าง 178 เซนติเมตร สูงจากฐานรองประทับนั่ง 208 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปโบราณนับถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด และได้มีการจัดงานประจำปีทุกปีเพื่อเป็นการสักการะบูชาและปิดทอง ทางวัดเปิดให้ เข้าสักการะทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:00 น.ถึงเวลา 17:00 น.ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุด นักท่องเที่ยวสามารถชมตลาดน้ำ บางนกแขวก และเพลิดเพลิน กับการให้อาหารปลาบริเวณ แพ ท่าน้ำ หน้าวัด ซึ่งมีพันธุ์ปลาเบญจพรรณ เป็นปลาธรรมชาติที่อาศัยอยู่ในลำคลอง มาคอย แหวกว่ายกินอาหารสร้างความเพลิดเพลินให้กับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวสามารถลงเรือ ชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลองของลุ่มน้ำสามน้ำ คือน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ซึ่งมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อยู่ การเดินทางมายังวัด สามารถเดินทางมาได้ทั้งทางบกและทางน้ำ ติดต่อสอบถาม การเดินทางได้ที่ 08667552806